สวัสดีครับ วันนี้ผมวินนะครับมาพบกับรายการเดิมกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ มาสอนทำพวก redstone อะไรอย่างงี้นะครับ วันนี้จะมาโปรโมทพวกเซิร์ฟกินเกียนนะฮะ ต้องโปรดระวังนะครับ นี่ก็เป็นเซิร์ฟในหนึ่งที่โดนเกรียนมาแล้วนะครับ จะเป็น map กว้างๆ map ญี่ปุ่นนะครับ ดูสภาพเลยครับ และชื่อนี้ที่ผมจะบอกไว้ข้างล่างแล้วไม่ก็ เนี่ยพิมพ์ในนี้เลยเซิร์ฟมีดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ แฮก OP แล้วก็แฮกอย่างอื่นได้หลายอย่าง เพราะมันใช้ความรู้เยอะไง แต่มันใช้ไปทางในเกียร์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น map เซิร์ฟผมนะครับ ก็เล่นกันเยอะอยู่ แต่ว่าพอตื่นเช้ามาก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้แล้ว ที่ผมรู้ได้ไงว่าเป็นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ไม่ต้องกลัวครับ ผมมี ที่ตรวจอยู่ครับ และอีกอย่าง OP ยังคาเครื่องผมอยู่เลยนะครับ OP อ่ะ ผมเข้าไปดู OP ในจอโคโลมาก็ยัง on อยู่นะครับเนี่ย ชื่อนี้เลยนะครับเนี่ย นี่เลยครับ Xon นะครับ Xon 1104 เซิร์ฟมันก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ TS3 โปรดระวังเลยครับ เห็น ไอเนี่ยชื่อ Xon เนี่ยเข้าไปเซิร์ฟอื่นหรือเซิร์ฟ ท่านของหรือคนอื่นที่รู้จักกันก็ต้องเตือนกันด้วยนะไอเนี่ยมันจะมาแฮกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ โปรดระวังด้วย มันเกรียนครับ มีเซิร์ฟของตัวเองนะครับอะแต่ว่า ยังไงอะไม่ชอบอยู่ไปกับที่ไงชอบไปป่วนเขาชาวบ้าน เห็นความทุกข์คนอื่นเป็นความทุกข์ของตัวเองอะ คิดว่ามันดีเหรอครับ เดี๋ยวผมก็จะแจ้งเรื่องไปถึง ไอ้นี่นะ คนเช่าให้มันเนี่ยเช่าโคโล เพราะว่ามันเคยยิง IP มาหลายคนแล้วด้วย เยอะแล้วล่ะ ก็ต้องแจ้งเรื่องไป คือเอาง่ายๆมันไม่ได้ใช้แล้วล่ะ โคโลมันอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไอ้นี่นะ หลักฐานรูปร่างต่างๆ แล้วก็เซิร์ฟรายละเอียดเซิร์ฟมันนะห้าม ไอ้นี่นะ คือใครที่อยากเล่น Minecraft จริงๆอ่ะ ผมไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟผมหรืออะไรอย่างงี้นะครับ คือถึงไม่เล่นเซิร์ฟผมก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้ แต่ว่า ห้ามไงอันนี้คือแค่เตือนหรือแนะนำหรือหวังดี อย่าไปเล่นไอ้เซิร์ฟนี่นะครับเอกออนนะครับ ที่ spawn เป็น spawn ไทยอะ spawn นั้นก็ก๊อปมาอยู่ดี ไม่มีความคิดนะครับ คือไปเล่นแล้วถ้าไปกวนตีนมันหรือไปโกงอะไรมันนิดนึงหรือว่าไงทำผิด ขโมยหน่อย มันไม่จบแค่แบนครับ ไอ้นี่มันจบที่การยิง IP ตลอดครับ ปกติเซิร์ฟอื่นเขาแบนก็เหลือทนแล้ว ไอ้นี่แม่งยิง IP ครับเซิร์ฟมัน ทำไมล่ะครับ ผมเคยมาแล้ว คนอื่นก็โดนครับ โดนกันที 3-4 คนนะรวดเลย นี่ก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วก็ที่เนี่ยครับ จะเป็นการ เดี๋ยวผมจะแนบอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกมันอะเอาไว้ให้นะครับ เพื่อกันระวังไว้ก่อน แล้วเซิร์ฟคนอื่นนะครับ ผมแนะนำ อันนี้ผมแค่แนะนำนะครับ ให้แบนแบบแบนดักไปเลย แบนอย่างเงี้ยนะ แบนนี่ไปเลยครับ นี้เลย เนี่ย แบนนี้ดักก่อนเลยนะครับ มันจะเกรียน เซิร์ฟต้องระวังไว้ก่อนครับ ไม่ก็ไอ้นี่เลย อีกตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้นะ ผมโทษทีผมจำไม่ค่อยได้ มันมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวที่แฮกได้อยู่ มันยังไงอ่ะ เหมือนมันจะเคยแจกข้อมูลของเซิร์ฟมัน หรือไม่ก็ไอเนี่ย แจกปลั๊กอินอะไรเงี้ยนะ แต่บางปลั๊กอินมันจะมีข้อมูลของมันที่มันเคยสร้างหรือไปเกรียน มันแฮก OP ได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วถามว่าทำไมผมมันถึงเอา OP ผมได้ หรือผมเคยมียังไงอะปลั๊กอินของมันล่วงมาด้วย ก็มันใช่อยู่แล้วครับ เพราะเมื่อก่อนเซิร์ฟผมกับเซิร์ฟมันเป็นคล้ายๆพันธมิตรกันอะช่วยเหลือซึ่งกันและกันฮะ แต่ก็อย่างที่ผมเล่าไว้เมื่อกี้ มันลงเอยด้วยการที่มันยิง IP ผม ก็เลยจบหักกัน หักไม่พอ แม่ง ยังจะมาแฮกอีก ก็ลืมไม่ใช่ไง ความคิดที่หักกัน ไม่ให้มันเข้าเซิร์ฟ ไปไปมามาลืมคิดไงว่าไอ้ปลั๊กอินที่เอามาเป็นของมัน อันนี้ก็แจ้งด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เซิร์ฟที่คนเปิดเซิร์ฟด้วยโคโลหรือบักกิตหรือเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา ถ้าไปโหลดมาจากที่อื่นหรือโหลดแม้แต่โหลด map ก็ด้วย ทั้งโหลด map ทั้งอะไรเงี้ย ระวังด้วยนะครับ มันแล้วค่อยๆเปิดดู OP แล้วค่อยๆดูทีละปลั๊กอินก็ยังดี แก้ config ให้เรียบร้อย นี่แค่ความหวังดีนะครับ โอเคครับ โอ้ย คิดแล้วยังเศร้านะ กับคนที่เป็นเหยื่อของมัน มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะจดรายชื่อมาให้เลยเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรการแจ้งเตือนดีๆมาเพื่อคนส่วนรวมเนี่ยผมจะมาบอกอีกทีนะครับ สวัสดีครับ